เราใส่อะไรอีกไหมพี่
ใส่ใจ ใจกูอยู่ฝั่งซ้ายไอ้สัตว์เสือกมาฝั่งขวาได้ไง หอมมากอยากทำพิซซ่าเลย ผมจะเล่าอะไรให้ท่านผู้ชมฟังระหว่างที่เรารอเมนูเนี้ยผมโคตรเกลียดเลยเพื่อให้มันสดชื่นเข้ากับหน้าร้อน ตอนนี้มันคือหน้าฝนผมรู้ท่านผู้ชมพูดนะครับแล้วคุณร้อนไหมเข้าจริงว่ะ
Mama said you're meant to burn as bright as a star.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัว อ้ายฟานนะครับวันนี้เราจะมาทำอกไก่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ส้มก็ต่อยมวย เจมก็เป็นรอเมียต่อยมวย ไอหมูไม่ได้ออกกำลังกายช่วงนี้ ผมก็ออกกำลังกายบ้างตีกอล์ฟเนี่ย เดียไปฟิตเนสอีกไอหนุ่ยออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็พยายามที่จะกินคลีนมากขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่คลีนนะแต่ก็ดีต่อสุขภาพไม่ได้แย่นะครับแต่อร่อยแน่นอนนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับ Fresh Herb นะครับต้องขอบคุณ Fresh Herb จริงๆ Fresh Herb เนี่ยเป็นสมุนไพรของต่างประเทศเนี่ยที่ผมอ่ะส่วนตัวเองอ่ะผมมาซื้อประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นคลิปเราเขาเลยมาสปอนเซอร์เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแต่ละอย่างที่ผมต้องซื้ออ่ะพวกสมุนไพรพวก herb ต่างประเทศมันแพงมากคือของพวกนี้ส่วนมากเราไม่ควรเก็บไว้นานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะเหี่ยวแป๊บเดียวมันก็จะแห้งอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติมีแบรนด์ไทยสักแบรนด์หนึ่งมาทำอ่ะ แล้วราคาดีๆเนี่ยแล้วสดๆผมโคตร happy แล้วมีจริงๆก็เลยซื้อของเขามาตลอดเขาก็ค่อยมาสปอนเซอร์เรานะครับอ่ะ ทำไมผมถึง happy เพราะว่าการที่ผมจะทำไก่วันนี้ผมจะทำอกไก่นะครับกินกับข้าวแต่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูให้หมูมาถ่ายก็ได้เราใส่เครื่องเทศเข้าไปด้วย ใส่ไทม์เข้าไปด้วย
เราใส่อะไรอีกไหมพี่
ใส่ใจ ใจกูอยู่ฝั่งซ้ายไอ้สัตว์เสือกมาฝั่งขวาได้ไงเนี่ยหัวใจผมซ้ายนะครับ ออริกาโนนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากกินกับพิซซ่าเพราะจริงๆออริกาโนมันใช้ทำซุป ปรุงอาหารได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากคนไทยชอบกินกับ พาสต้ากับพิซซ่าจะใส่สดๆแบบนี้ก็ได้ตอนทำนะครับแต่ผมแนะนำก็เอาออกมานะครับแล้วก็มาสับสับเสร็จปั๊บก็โกยใส่ถ้วย ใส่ถ้วยเสร็จปั๊บเอาแช่ตู้เย็น แช่ไว้ช่องธรรมดาแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้มันเริ่มแห้งเดี๋ยวมันจะแห้งออกมาไปเองนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะแต่ว่ามันจะไม่เป็นสีน้ำตาลเพราะเราเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วเอามาปรุงอร่อยมาก เซจอันนี้ดีมากวันนี้ผมก็จะมาทำไก่กับเซจ คนไม่ค่อยใช้เซจใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้อร่อยให้ดูเซจในคุณสมบัติดีมากนะถ้าท่านผู้ชมเจ็บคอนะครับเอาเซจเนี่ยต้มกับน้ำร้อนบีบมะนาวจะเป็นมะนาวเขียวหรือว่ามะนาวเลมอนก็ได้แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงหรือว่าใส่น้ำผึ้งก็ได้แล้วเอามากินแก้เจ็บคอ อันนี้โหระพา หอมมากอยากทำพิซซ่าเลย ไว้เดี๋ยวเราต้องทำพิซซ่าที่นี่นะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเตาอบเรานะครับเราไม่ได้ใช้อันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็ ใครอยากสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์มาได้นะผมจะได้ใช้เตาอบถ้าไม่สปอนเซอร์ผมจะได้ไปซื้อเองนะครับ แล้วก็โรสแมรี่ขาดไม่ได้ในครัวอิตาลีนะครับแค่ดมก็จำนึกถึงพ่อแล้ว มา เราเริ่มกันดีกว่า เมนูนี้ทำง่ายมาก และเป็นอกไก่ที่ไม่น่าเบื่อ ปกติอกไก่เนี่ยโคตรน่าเบื่อ พนักงานเก็บขยะเรามาแล้ว ไอเจมกลัว มีดเนี่ยโคตรคมนะ เดี๋ยวผมให้หมูถ่ายดู วันนั้นอะสมมตินี่คือแขนมันนะแขนมันอยู่นี้มันไปโดนอย่างเงี้ย แล้วมันหมุนอย่างเงี้ยแล้วมาฟาดอย่างเงี้ย บาดนิ้วเลย
ผมไม่ได้หมุนมีดนะ มีดมันหมุนเอง
มีดมันหมุนเองมาโดนอย่างเงี้ยฟึบเบาๆอ่ะพี่ดูดิมีดโปรนะครับโปรโมชั่นลด 60% มาอย่างแรกนะท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องทำแต่ผมชอบทำจริงๆมันไม่สวยนะถ้าผมทำเมนูที่แบบผมอยากให้มันสวยผมจะไม่ทำแต่ว่ามันจะทำให้รสชาติดีขึ้นเยอะเลยนะครับเรากรีดหมูกรีดไก่ไปนิดนึงเบาๆอย่างเงี้ยนิดเดียวนะครับ มันจะได้ทำให้เครื่องเทศรสชาติของเซจของไทม์ของอะไรเข้าไปแล้วตอนนี้ เราก็มาทำกันไฟปานกลางพอนะครับใส่น้ำมันมะกอกแบบไฮโซของเรา แล้วเราก็ฉีกไทม์ออกมานะครับ ผมจะใส่เป็นแบบนี้เลยไม่สับไม่อะไรเพราะว่าผมอยากได้แค่รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมของไทม์ แต่เราไม่ต้องใส่ไทม์เยอะนะครับเพราะว่าเราจะเน้น เป็นเซจ ผักของเขาอ่ะจริงๆเนี่ย <coughs> ของ Fresh Herb เนี่ยเก็บได้ง่ายมากนะคือ เก็บในตู้เย็นเนี่ยอยู่ได้นานนะครับ อย่าใส่เยอะไปนะครับท่านผู้ชมใส่ไปประมาณถ้าทำ2อกไก่ใหญ่ๆ2อันก็ใส่สัก3ก้านพอ ไม่อย่างนั้นกลิ่นเครื่องเทศจะแรง ผมอยากเซียข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยให้มันไฟอ่อนลงนะครับ แล้วก็ใส่ไทม์ลงไปนะครับนี่ และส่วนที่สำคัญที่สุดของเมนูนี้นะครับคือเนย หอมแดงนะครับอันนี้สำคัญมาก แล้วเราก็เอาเสจนะครับใส่ลงไป อันนี้โคตรสำคัญท่านผู้ชม ผมจะเล่าอะไรให้ท่านผู้ชมฟังระหว่างที่เรารอ ตอนนี้เราก็รอให้มันทำความสุกไปเรื่อยนะครับ ตอนผมเด็กๆอ่ะ เมนูเนี้ยผมโคตรเกลียดเลย ผมไม่ชอบกิน เพราะผมไม่ชอบกินไก่ ผมชอบกินเนื้ออันดับหนึ่งเลย หมูก็แบบ หมูก็คือก็ได้วะ ถ้าไม่มีเนื้อ ไก่อะผมโคตรเกลียดเลย ผมไม่ชอบกินไก่ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่ท้ายที่สุด พ่อก็ชอบทำอันนี้มาแกล้งผมแบบเหมือนแบบตั้งใจทำอ่ะ เนี่ยแล้วน้องสาวผมสองคนชอบกินไก่มาก แต่ผมไม่ชอบกินแล้วผมเป็นคนที่เกลียดเสจมาก แล้วผมก็ไม่กินอีกเลยนะ ผมพยายามจะไม่กินอันเนี้ย แล้วพอผมไปเรียนเมืองนอก ผมไปทำงาน ผมไปอะไรเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วแบบผมแม่งเหมือนแบบจิตใต้สำนึกมันอยากกินเสจอะมันเหมือนมันแบบเฮียกูคิดถึงเสจว่ะ กูอยากกินไก่ ที่แบบอบกับเนยกับเสจตลอดเวลา แต่ผมเกลียดเสจมากอะ ผมก็ไม่เอากูไม่กินอะแม่งเหมือนคนแพ้ท้องอะแล้วคนอยู่ดีๆแม่งแบบกูอยากได้กลิ่นนี้กูคิดถึงอะไรเงี้ยอยากกินเนี่ยแต่ผมไม่ชอบไง มันเหมือนคนไม่ชอบปลาร้าแต่แบบวันนี้กูนึกคิดถึงแต่ปลาร้าท้ายสุดผมก็มากิน แล้วมันก็แบบเฮ้ยเชี่ยแม่งโคตรอร่อยเลยนี่หว่าทำไมตอนเด็กกูไม่ชอบวะ รู้ไหมเป็นเพราะอะไร กูว่าสมองกูแม่งอคติไปเอง คือกูไม่ได้ไม่ชอบแหละแต่กูอยากกินเนื้อมากอ่ะจนที่แบบอะไรที่เป็นไก่กูก็แอนตี้ไปหมดไง มโนไปเองว่าไม่ชอบ จริงๆท่านผู้ชมจะ baste ก็ได้นะ baste ก็คือเอาช้อนตักใส่อะแต่ผมไม่ค่อยชอบผมทำแบบนี้เอาง่ายดี มันก็คือคล้ายๆ baste ละ ผมมีเคล็ดลับที่ผมจะสอนท่านผู้ชมนะครับนี่ พอสักพักหนึ่งไปอ่ะเพราะว่าผมอยากจะหมักไทม์กับ sage นานๆใช่ไหมผมก็จะตัก sage อันเก่ากับไทม์มันเก่าออกเราจะได้ไม่มีกลิ่นไหม้นะครับ เราก็ค่อยเอามาใส่ใหม่แบบนี้เราจะได้เหมือนแบบ double action มีกลิ่น double อ่ะกลิ่นสองรอบอ่ะเนี่ย แล้วถ้าท่านผู้ชมมีฝามีอะไรก็ปิดไว้นะครับมันจะช่วยทำให้มันสุกเร็วเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกมันได้แล้วแต่ข้างในมันจะสุกช้าเพราะว่า ผมทำเป็นชิ้นใหญ่บางทีอย่างเงี้ยเราทำไม่สุกอะเราเอาอันนี้เสร็จปั๊บ ใส่เข้าไปในเตาอบต่ออบต่อได้ ไม่ต้องใส่เนยในข้าวก็ได้นะแต่ผมมาชอบบางทีแต่อย่าใส่เยอะนะท่านผู้ชมห้ามเด็ดขาดนะใส่แค่นิดเดียวพอ
You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. But I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมไก่ กับเซจ แล้วก็ข้าวจริงๆผมบอกเลยว่าข้าวนี้อร่อยแน่นอนเพราะผมใส่ไทม์ลงไปให้มันหอมนะครับใส่เนยลงไปนิดนึงแล้วก็หุงนี่คือข้าวญี่ปุ่นนะตอนนี้เราบีบมะนาวใส่นิดนึง เพื่อให้มันสดชื่นเข้ากับหน้าร้อน ตอนนี้มันคือหน้าฝนผมรู้ท่านผู้ชมพูดนะครับแล้วคุณร้อนไหมถึงฝนจะตกนะครับแต่บ้านเราก็ร้อนอยู่ดีจริงๆต้องไม่ต้องบอกว่าเข้ากับหน้าร้อนเข้ากับเมืองไทยครับ นี่ครับเมนูที่ผมรู้สึกว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบ มีน้ำจิ้มไก่กินได้จิ้มได้คุณอยากจะใส่น้ำจิ้มอะไรที่คุณชอบใส่ไปเลยซอสพริกซอสได้หมดเรามาลองชิมกันดีกว่าครับเมนูที่ตอนเด็กผมเกลียดแล้วโตขึ้นมาผมชอบแต่พ่อผมไม่ได้ทำแบบนี้เป๊ะๆนะ พ่อผมจะน้ำมันเยอะมากแล้วก็เสจเยอะ แต่ผมคิดว่า กับแบบนี้กำลังดีเข้ากับท่านผู้ชม หอมเลย อร่อย สดชื่นอ่ะ แล้วหอมเสจมาก ข้าวเนี่ย the best เหมือนข้าวมันจากของฝรั่งอ่ะ ถูกด้วยนะเมนูเนี้ย ท่านผู้ชมเชื่อผมบีบมะนาวใส่เนี่ย มันช่วยได้เยอะมากเลย หรือว่าท่านผู้ชมอยากใส่ซอส อะไรที่ท่านผู้ชมชอบอ่ะใส่ไปได้เลยนะ ซอสพริกซอสอะไรอ่ะผมว่ามันเข้า
ของเราต้องใส่ซอสอะไรรู้ไหม
พริกมารามเข้าเลยไหนเอาไหมนี่ท่านผู้ชม เหมาะสมที่สุดแล้ว เข้าจริงว่ะ ขอบคุณนะครับวันนี้ Fresh Herb นะครับท่านผู้ชมอยากได้เครื่องเทศสมุนไพรผักดีๆนะครับของนอกที่ผลิตที่ไทยนะดีจริงๆราคาดีมาก ไปดูได้นะครับเพราะว่าผมใช้แบรนด์นี้ประจำของส่วนตัวผมเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรลองคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ผมทำไปเยอะจนกูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยไทยญี่ปุ่นฝรั่งอะไรแปลกๆที่มันน่าจะอร่อยก็ให้ผมทำได้นะครับอ่ะตอนนี้ ให้ทีมงานกินกันดีกว่า หิวยัง โคตรอร่อยนะครับมา
ไทยญี่ปุ่นอินเดียเอธิโอเปียก็ทำได้นะครับ
อีธิโอเปียไม่ไหววะยาก
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure Blinded me, but now I see I'm no different from the rest.